ท่านผู้ฟังที่สนใจจะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะมี ข่าวคราวของ การรับสมัครงานนะคะเป็นข่าวดีของกรมการจัดหางานค่ะที่รับสมัครผู้ฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan ครั้งที่หกงานอุตสาหกรรมการผลิตและงานก่อสร้างนะคะกรมการจัดหางานนั้นรับสมัครผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หกค่ะระหว่างที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะยื่นใบสมัครทางออนไลน์ฟรีค่ะเรื่องนี้นายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานได้เปิดเผยนะคะบอกว่ากรมการจัดหางานประกาศรับสมัครคัดเลือก ประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หกเพศชายค่ะ ในตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและงานก่อสร้าง อาทิงานหล่อแบบกลึงขึ้นรูปชุบเชื่อมโลหะประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บำรุงรักษาเครื่องจักร บำรุงรักษารถยนต์ แปรรูปอาหารก่อสร้างแบบหล่อก่อสร้างโครงเหล็กเดินท่อค่ะ โดยเปิดรับสมัครระหว่างที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะฟรีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเมื่อฝึกปฏิบัติงานครบสามปีนะคะโดยผู้ผ่านการคัดเลือกเดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยง แปดหมื่น เยนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทฟรีค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟ เดือนที่สองถึงเดือนที่สามสิบหก จะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดค่ะ เมื่อสำเร็จการฝึกปฏิบัติครบสามปี จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงานทางเทคนิคและเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพ จำนวน หกแสน เยนหรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย บาท อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเพื่อเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ โดยผู้ที่สนใจสามารถสมัครสอบได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ลงทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนคนหางานและดำเนินการสมัครไปทำงานนะคะ โดยเลือกหัวข้อสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งสมัครไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นค่ะ คุณสมบัติเบื้องต้นนะคะจะต้องเป็นเพศชายค่ะอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีจบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสหรือปริญญาตรีไม่จำกัดสาขานะคะ สูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พ้นภาระทางทหารไม่มีรอยสักบนร่างกาย ไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เคยทำงานหรือเข้าเมืองหรือพำนักโดยผิดกฎหมายหรือต้องห้ามเข้าญี่ปุ่น สำหรับการสอบคัดเลือกก็จะใช้วิธีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและประเมินภาษาญี่ปุ่น ที่ศูนย์สอบกรุงเทพมหานครค่ะโดยจะประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิสอบนะคะภายในวันที่หกกันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี และ Facebook ไอ เอ็ม Thailand นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถศึกษาวิธีการลงทะเบียน คุณสมบัติผู้สมัครและเอกสารที่เกี่ยวข้อง ได้ที่เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศค่ะ หรือรายการข่าวประกาศรับสมัครหัวข้อประกาศคณะอนุกรรมการจัดส่งผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่น เรื่องการรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หก ณ ศูนย์สอบกรุงเทพนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่สำนักงานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ อย่างท่านอยู่จังหวัดระยองก็สอบถามที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดระยองค่ะ หรือจะโทรสายด่วนกรมการจัดหางานได้นะคะที่ หนึ่งหกเก้าสี่ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางาน รับสมัครในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ท่านที่สนใจไปประเทศญี่ปุ่น